Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
สวัสดีน้องๆชาวไทยวัยรุ่นเมกาทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคย เอาละตอนนี้นะพี่ก็อยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วล่ะ วันนี้นะพี่มีสาระดีๆ ที่จะมาสอนน้องๆอีกแล้วนะ ก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลย เอาล่ะวันนี้พี่จะมาสอนวิธีการหาเงินเติมเกม Free Fire นะในช่วงเปิดเทอมนะ เข้าแอป true wallet โดยตรงเลยนะ สิบห้า บาทถึง สามร้อย บาทต่อวันได้เลยนะ อันดับแรกเลยนะ ถ้าน้องอยากจะหาเงินนะ เติมเกม Free Fire น้องต้องมีแอปอันนี้ก่อนเลยนะ แอปอ่านข่าวสารนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปนะสำหรับน้องคนไหนนะที่เคยดาวน์โหลดแอปอ่านข่าวสารแล้วก็อย่าลืมแชร์ลิงก์ของตัวเองหรือว่ารหัสโค้ดของตัวเองนะ ให้เพื่อนมาดาวน์โหลดนะ น้องก็จะได้รับแต้มสะสมนะ เพื่อที่จะเอาไว้ถอนเงินได้นะ ในแอปอ่านข่าวสารนะ ณตอนนี้นะ ในแอปของพี่นะ ในบัญชีของพี่นะ ในแอปอ่านข่าวสารพี่มีคูปองอยู่ประมาณ เก้าสิบ ใบนะ เอาไว้หมุนวงล้อนะ ที่มันเป็นกิจกรรมพิเศษนะ ของในแอปอ่านข่าวสารนะ เพื่อที่เราจะได้ไปลุ้นรางวัลใหญ่นะ ก็คือเท่าไหร่นะ รางวัลใหญ่น่าจะประมาณ สามร้อย บาทนะ รางวัลรองลงมาน่าจะเป็น สามสิบ บาทนะ ถ้า เก้าสิบ ใบพี่คูปองนี้นะ หมุนได้ สามร้อย บาทนะ กับคลิปนี้ใน อี พี ที่สิบ นี่ถือว่าโคตรโชคดีเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันดูนะว่า เก้าสิบ ใบพี่จะได้อะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าในแอปอ่านข่าวสารนี้มันไม่ใช่การพนันนะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ที่สิทธิ์แบบว่ายังไงนะ เวลาเราเชิญเพื่อนมาเราก็จะได้สิทธิ์หนึ่งแต้มนะ หนึ่งคูปองนั่นเองนะ ถ้าน้องๆหาเพื่อนมาอ่านข่าวแอปอ่านข่าวสารมาเก็บแต้มนะ น้องก็จะได้รับนะ คูหนึ่งคูปองนะ ไว้หมุนเจ้าวงล้อนะ ในแอปอ่านข่าวสารนะ โอเคนะ เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปในแอปอ่านข่าวสารกันเลยนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปนะ สำหรับใครที่อยากมาดาวน์โหลดแอปอ่านข่าวสารนะ เข้ามาในแอปอ่านข่าวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็นี่ก็คือ เดี๋ยวบอกก่อนนะว่า อันนี้คือหน้าหลัก แล้วถ้าเราอ่านข่าวสารไหนเราก็จะได้แต้มนะ แต่ก่อนอื่นนะ น้องต้องทำการล็อกอินก่อนนะ มันมีให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะ โดยที่เราไม่ต้องไปสมัครอะไรให้ยุ่งยากเลย การเก็บแต้มก็อย่างที่ผมบอกนะ ก็คือการอ่านข่าวสาร การดูวิดีโอข่าวสารต่างๆนะ เราก็จะได้แต้มไปในตัวนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่กระเป๋าสตางค์กันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้กระเป๋าสตางค์ของพี่นะ ณ ตอนนี้นะ มีแต้มสะสมอยู่ก็คือ เท่าไหร่นะ เจ็ดหมื่น กว่าแต้มนะ ก็ตีเป็นเงินนะ เขา เขาเขียนไว้ให้แล้วนะ ตีเป็นเงินก็คือ ยี่สิบ บาท รวมเงินที่แบบว่าเงินสดออกคือพี่ถอนออกก็คือทั้งหมดก็คือ สามร้อยหกสิบหก บาทนะ ณ ตอนนี้ นี่เห็นนะ เขาเขียนบอกไว้ว่าถ้าเชิญเพื่อนวันนี้รับเงินสดทันที เท่าไหร่นะ สองร้อยยี่สิบ บาทนะ ถ้าใครหาเพื่อนได้เยอะนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ แล้วส่วนข้างล่างนี่ก็คือรหัสการเชิญเพื่อนนะ ถ้าเราเชิญเพื่อนด้วยรหัสโค้ดของเรานะ ให้เพื่อนมาใส่หรือว่าเพื่อนมากดลิงก์เราเพื่อมาดาวน์โหลดแอปอ่านข่าวสาร แล้วก็มาสมัครอะไรให้เรียบร้อย เราก็จะได้แต้มนะ สามพันหกร้อย คะแนนนะ เมื่อเพื่อนของคุณเข้าร่วมกับแอปอ่านข่าวสาร มันเป็นรหัสเชิญนะ เป็นรหัสแนะนำเพื่อน แล้วก็กิจกรรมรับคะแนนเนี่ย ใส่รหัสอ้างอิง ใส่แชร์ หรือว่าติดตามเพจ หรือว่ากำลังอ่าน หรือว่ากำลังดูวิดีโอ เราก็จะได้แต้มนะ ในแอปอ่านข่าวสาร นี่เลยเห็นนะ มีการเชิญเพื่อน มันมีระดับด้วยนะ มีมีเลเวลด้วย เลเวลของคุณในณตอนนี้นะ ของผมก็คือเลเวลสี่นะ เลเวลสี่ผมจะได้รับก็คือครั้งหนึ่งหนึ่งคนนะ ผมจะได้คะแนนก็คือ สามพันหกร้อย จากการเชิญเพื่อนต่อหนึ่งคน ตอนนี้พี่ผมก็เชิญเพื่อนได้ทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนเงินกันก่อนเลย โอเคครับนะ ตอนนี้นะผมก็อยู่ในหน้าการถอนเงินนะ ก็คือมันจะมีวิธีการถอนเงินนะ ก็มีช่องทางดังนี้ก็คือแอป true wallet โดยตรงนะกับบัญชีธนาคาร หรือว่าเราจะเอาเป็นเติมเงินเติมเงินเข้าโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้นะ เพียงแค่เรามีเบอร์โทรศัพท์นะ แล้วก็ข้างล่างส่วนข้างล่างก็คือเลือกจำนวนเงินที่ต้องการถอนนะ ถอนก็คือขั้นต่ำก็คือ สามพัน คะแนนนะ สามพัน คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะ หนึ่งหมื่น คะแนนเท่ากับ สองบาทจุดเก้าสิบเอ็ด ก็คือเกือบ สาม บาท แต่ ห้าหมื่น คะแนนเราก็จะถอนได้สูงสุดก็คือ สูงสุดคือ สิบสี่บาทจุดห้าเจ็ด ก็อย่างที่ผมบอกก็คือมีช่องทางอยู่ สาม ช่องทาง ก็คือเข้าแอป true wallet กับบัญชีธนาคาร แล้วก็เติมเงินมือถือ โอเค ถ้าเกิดเราจะทำการถอนนะ แค่กดถอนเงินเลย แต่ว่าผมยังไม่ทำการถอนเงินนะ เดี๋ยวผมเอามาโชว์ประวัติการการถอนเงินก่อนแล้วกันนะ สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ดูช่อง PDAVETV แต่สำหรับคนเก่าก็ไม่เป็นไรนะ มาลุ้นกันกับพี่ดีกว่าว่าพี่จะหมุนได้เงินรางวัลใหญ่หรือเปล่ากับแอปอ่านข่าวสารนะ รางวัลใหญ่ก็คือ สามร้อย บาทนะ ถ้าได้นี่ถือว่าเอาไปเติมเกมเลยนะนี่ นี่คือประวัติการถอนเงินของผมนะเมื่อ แปดสิบหก วันที่แล้วนะ ก็คือนานมากเลยนะ เก็บแต้มนี้นะ ตั้งแต่ อี พี ครั้งที่เก้านะ ผมเพิ่งจะมาทำตอนนี้นะ คือ อี พี ที่สิบนะฮะ ใช้เวลาห่างหายกันไปนานเหมือนกันนะกะ เกี่ยวกับการทำคลิปการสอนวิธีการหาเงินเติมเกม Free Fire นะ ในช่วงเปิดเทอมนะ ตอนนี้ก็คือห่างกันก็คือ แปดสิบหก วัน และวันนี้พี่ก็จะมาทำการนะ พาน้องหาเงินเติมเกมใน อี พี ที่สิบ โอเค มาหมุนวงล้อกันเลยดีกว่านะ เพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ โอเคครับน้องๆ ตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าหมุนวงล้อแล้วนะ อย่างที่พี่ๆบอกนะ พี่มี คูปองอยู่ประมาณ เก้าสิบ ใบนะ อันนี้คือ อันนี้คือไม่ใช่การพนันนะ คือมันเป็น สิทธิพิเศษนะสำหรับคนที่เชิญเพื่อนมาในแอปอ่านข่าวสารก็จะได้แต้มคูปองนะ โดยที่พี่ไม่ต้องไปเติม เติมเงินหรือว่าอะไรเลยนะ แค่ชวนเพื่อนมาเราก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคน โอเคมาเข้าเรื่องเลย เดี๋ยวพี่จะมาทำการเริ่มปั่นเลยนะ เรามาดูกันดีกว่าว่า อี พี ที่สิบ นี้ว่าพี่จะได้เงินรางวัลใหญ่ สามร้อย บาทหรือ สามสิบ บาทหรือเปล่าลองลงมา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการปั่นเลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะครับ มา ปั่นรัวๆเลยนะ หมดเลยนะ วันเดียวนะ อี พี เดียวนะ ถ่ายไหม ได้ไหม กดรัวๆเลยแล้วกัน โอเคครับน้องๆตอนนี้นะพี่ก็หมุนคูปองไปหมดแล้วเก้าสิบใบนะ ได้คะแนนสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยคะแนนนะไม่ไม่ได้แตะเลยนะเงินรางวัลใหญ่สองรางวัลนะสามร้อยบาทกับสามสิบบาทนะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเก้าสิบใบนะคูปองนะไม่ใช่หามาง่ายๆเลยนะเนี่ย โอ้โหเกินไปคลิปนี้บอกว่า อี พี นี้นะเยอะที่สุดแล้วนะที่ที่พี่เก็บมาได้นะเก็บ มาก็ใช้เวลาแปดสิบหกวันก็คือ เก้าสิบใบอ่ะไม่ไม่ได้เลยอ่ะเกินไป เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่รวมแล้วนะรวมยอดแล้วมาดูคะแนนในพี่ดีกว่าพี่เก็บสะสมได้เท่าไหร่นะตอนนี้ก่อนที่เราจะไปถอนกัน มาเรียน โอเคนะก็ตอนแรกมันมีเท่าไหร่นะ เจ็ดหมื่นกว่าใช่ไหม พี่รู้สึกว่าได้มาไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ถึงพันนะ พันอ่ะถ้าได้ก็ได้ประมาณพันกว่าๆนะ นี่ไงเห็นป่ะพันห้าวันนี้ได้พันห้านะเก้าสิบใบนะคูปองได้พันห้าคะแนนนะ ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยคิดดูหนึ่งบาทก็คือ สามพัน คะแนน โอ้โหยากเกินโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการถอนเงินพร้อมๆกันเลยนะใน อี พี ที่สิบนี้ โอเคพี่จะทำการถอนเงินเข้าแอป true wallet เลยแล้วกันนะ กดไปเลยนะ ห้าหมื่น ห้าหมื่น คะแนน ถอนได้หนึ่งครั้งนะเราต้องรอไอ้เจ้าหน้าที่มันมาอนุมัติการถอนเงินให้เรียบร้อยก่อนเราจะถึงสามารถที่จะถอนได้ครั้งต่อไป มันคือง่ายๆคือถอนได้ทีละครั้งนะต้องรอเจ้าหน้าที่นั่นเอง กดมา โอเคเขาขึ้นข้อความไว้ว่าคุณจะได้รับเงินภายในสี่สิบแปดชั่วโมงก็คือสองวันนั่นเองนะหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงโอเค อ่ามีขั้นตอนดังนี้นะคุณได้ซ้ำขอถอนเงินก็คือ ดอลลาร์นะ ศูนย์จุดห้าสิบ ดอลลาร์ตีเป็นเงินก็คือสี่บาทกว่าเกือบ สิบห้า เอ่อวันที่หนึ่งมีนานะ ไหนนะเรากำลังดำเนินการจ่ายเงินให้คุณเงินที่จะได้รับมาถึงคาดว่าจะมาถึงก็คือวันที่สามใช้เวลาอีกประมาณ สามวันนั่นเอง โอเคก็ประมาณนี้นะกับ อี พี ที่สิบนะ สอนวิธีการหาเงินเติมเกม Free Fire นะในช่วงเปิดเทอมนะเข้าแอป True Wallet โดยตรงนะถ้าน้องชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะครับ แล้วก็เจอกันใน อี พี หน้านะว่าพี่จะได้คูปองอีกสักเท่าไหร่นะถ้าไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวเราต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ